สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาเกมจำลองสถานการณ์ระบบดีน่าท้าทายกับการบริหารร้านเชิญกันทางนี้ได้เลยค่ะ ทางอิงก็จะพามารู้จักกับเกม Recipe for Disaster เกมในสไตล์ Simulation ที่จะพาผู้เล่นมาเป็นพ่อครัวหรือว่าผู้จัดการร้านที่มีความฝันอยากเปิดกิจการร้านอาหารของตนเองจากกิจการเล็กๆ ไปสู่ภัตตาคารขนาดใหญ่ซึ่งเกมนี้เราต้องมาบริหารจัดการตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยเลยก็ว่าได้ ไม่ว่าจะเป็นการจัดการภายในร้านบริหารพนักงาน ดูแลความเรียบร้อย และการบริการลูกค้าให้ดีค่ะ ตัวเกมนี้ก็ทำออกมาสะท้อนความจริงให้ทางผู้เล่นได้ลองคิดหาวิธีในการแก้ไขปัญหารอบด้าน พร้อมพลิกแพลงกลยุทธ์ในการบริหารงาน ให้พนักงานดำเนินการไปตามนโยบายของร้านให้ดี เกมนี้อาจจะไม่เหมือนกับเกมอื่นๆที่เราจะบริหารจัดการเองทั้งหมดได้ หรือจะจ้างลูกจ้างมาทำงานตามแบบแผนได้ง่ายนะคะ แต่เกมนี้ก็รวมไปถึงการลงไปจัดสรรหน้าที่ ดูแลความเรียบร้อยในการทำงานของพวกเขา และก็ต้องเข้าใจถึงการบริหารเวลาในการทำอาหารตามเมนูที่ลูกค้าสั่ง คุณจะได้รู้ว่าทางลูกค้าคือพระเจ้าจากเกมนี้ได้ดีเลยค่ะ ในด้านของความสัมพันธ์พนักงานก็เป็นสิ่งสำคัญ พนักงานแต่ละคนก็จะมีทักษะนิสัยต่างกัน เราจะทำอย่างไรเพื่อให้พวกเขาทำงานตามแบบแผน และขับเคลื่อนร้านอาหารของเราให้เป็นที่ชื่นชอบของลูกค้าได้ ซึ่งเราก็สามารถใช้การออกแบบการบริหารร้านทั้งหมดได้อย่างอิสระเลยค่ะ สำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่ชอบเกมบริหารร้านอาหารในฝันต้องลองไปติดตามกันดู ตัวเกมนี้ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยค่ะ แล้วก็ยังเป็นเกมที่มีกำหนดวางจำหน่ายในช่วงวันที่ ห้า พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด บนเครื่องเล่น พี ซี สามารถติดตามได้จากใน Steam หรือถ้าเกิดว่าใครดูแล้วอยากรู้จักเกมอื่นๆอีก ก็อย่าลืมไปติดตามช่อง VisualGamerTH กันค่ะ เราก็ยังมีเกมอีกมากมายที่อยากจะมาแนะนำให้คุณได้รู้จักกันนะ